ลืมไปเลยว่ามีแซลมอนดองอยู่ในตู้เย็น เอาออกมาวางไว้สักพักหนึ่งแล้ว ไม่รู้ว่าหายแข็งหรือยัง เดี๋ยวเรามากินกันดีกว่า นี่ น่าจะหายแล้วแหละ เฮ้ย หายแล้ว เออ open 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 อุ้ย อ้าว ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยอะ มันต้องรออีกกี่นาทีเนี่ย เอาเข้าเวฟก็ไม่ได้เดี๋ยวมันสุก ต้องทิ้งไว้กี่นาทีอะทุกคน เฮ้ย แต่มันก็เหมือนจะกินได้อยู่นะ เอ้ย กินได้ กินได้ อืม ก่อนที่เราจะกินนะคะทุกคนจ๋านี่ พี่เฟิร์สใช้ lip oil ตัวนี้เลยจ้า อืม ชุ่มชื้นปากมากนะคะทุกคน พี่เฟิร์สปักพิกัดไว้ตรงนี้นะ กดที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือ ใช้ได้เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนหรือตามสะดวกตามสบายได้เลยนะคะ ไม่เหนียวปากแล้วก็คือปากอมชมพูสวยแบบนี้เลย ในราคา แปดสิบเก้า บาทแพ็กเกจน่ารักมาก อืม อ่ะ อันนี้ก็กินต่อได้นะคะทุกคนจ๋า อืม อุ้ยแต่มันเหมือนมันมันจะแข็งๆนะ อืม อร่อย ถึงจะแข็งไปหน่อยแต่ก็อร่อย อืม อร่อยแหละ อืม อืม ใช้ได้ อืม อืม อร่อย อืม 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 ปากสวยนะ ไม่เหนียวแล้วนะ อืมเย็นฟัน